เจ้าสุขสบาดีผมเป็นพี่น้องปองป่ายฮาวมันนี่กับมาเวียนเทียนเอาบุญเอากุศลน,น้ำกันได้พ่อแม่พี่น้องเด้อตอนนี้กับเวียนเทียนสมมาคีกับมีผู้คนมาหลวงหลาไก,ก่กองมีทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ออกตรวจย่านโยมลัทธทาทุกภาคทุกส่วนพลงังไหลไทะเทกันมาอย่างเหลือล้นมาหวมบุญหวมกุศลเวียนเทียนสมมาคีเนี่งในเทศากาลวันเข้าพรรษานอติว่ามาหลาไก,ก่กองเอาบุญน,น้ำกันได้พี่น้องสาธุสาธุน้ำกันเด้อ เีว่าคนลังไหลกันเทมาไลา่กายกงเนาะใส่สุดขาวจําสีนแปดแดแล้วก็มาเวียนเทียนจากอ่าพอเมย์ประชาชสนอื่นๆมันกระชิดไม่กระเคียงแน่ก็เทิ่วหลสมควรเพื่อที่จะสร้างบุญสั่งบาร,รมีรวมกันพี่น้องป้องไปที่ผู้ใดไ่ได้มากันจะมือสาธุอเอาอยู่ทางบ้านต่างเขื่อนกันได้เนาะตอนนี้เดีว่ากําลังเวียนเทียนเพื่อจะได้สามพอบคอบสามทีเพื่อจะได้เป็นสิริมงคลให้แก่บ้านเมืองและกับวัดว,ดวดาศาสนาและกับตัวเขาเองจะได้เป็นบุญเป็นกุศลยิ่งใหญ่เนาะ หากว่าทานใดสนใจอยากมาวัาหมุญร่วมกุศลนำกันก็นมาได้เด้ออยู่ที่วัดส,สอ่อปอราวเมืองปากสันพี่น้องอ่อนซ่อนเด้ออ่อนซ่อนเจ้าผู้ตั้งต่อทำบุญสางกุศลพลทานห่วมกันวันนี้ ออนซอนเด้อ่อนซอนเจ้าที่มาทำบุญต่างตออ่อนซอนเด้คุณแม่อ่อนซอนเด้คุณพอ่อที่มีจิตต่อมันคุณศิลธรรมนั้นอยู่บ่อเศ้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย คนว่าไผ่มาเมืองเล่าเสาสิจูงแขนเจ้ามเมึงศาสนายังอยู่จนจนสิไปเสาอยู่วอนไหนพี่น้องเอ้ยพ <oughs> an <analysis on> no an ี่น้องเอ้ยกับโมมีอย่างหลายที่จะนำมาฝากมาต้อนไว้พี่น้องเฮานอกจากบุญกุศลและ คุณงามความดีที่พวกเ้าสร้างมากระทำมาในมนี้วันนี้เนาะขอให้ทุกท่านอนุโมทนาส่วนส่วนกุศลนำพวกเ้าด้วยเนาะจังไหนก็เป็นกำลังใจให้เนเด้อฝากกดติดตามกดไลไ์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้แนวสัตยานิยมทานใดเนาะสนใจอยากมาร่กเพราะมโนกุศลร้ำใจที่วัดสปพระปกรณ์มึงก็ฟันแข่งวรดฤกษ์กำไสก็สามารถมาได้ในนี้กัตถิวาสัทธาญานิยมตอนนี้กัตถิวาลังมาหลายเหลล้นเด้อเลียนเทียนสมัครีกันทุกสิ่งเด้อมีทุกสิ่งทุกสิ่งวัดสั้นสาธุสาธุ เจ้าขอคำพุดกับใจว่าทุกท่านเด้อที่เข้ามาเมืองมาสมกันตั้งแต่ต้นจน,นจบขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้อมีความสุขความเงินสุขกายสบายใจให้ทุกให้ายเให้าขายรถขายภัยขอให้คุณสินมบุนคำปุ๊บปังสาวคงความมันนม่นยืนมั่ยนยืนในศาสาร์ทุศรัตุสลับนณีขอคำเก่าวคำ่าสบายดีเด้อขอบใจขอบใจสาธุสาธุ